อี้ดีกว่า
เออ นะ ไม่ เอามือของหน้าไว้ ไว้ ใช่ ใช่ เอามือหน้าไว้ทางกลาง เอามือไว้นี่ ไว้นี่ แล้วก็ประกบ เป็นลาย อาเมน แล้วก็ยืนขึ้น ยืนขึ้น ไปยืน ยืนขึ้นนะ แล้วก็หันหน้ามาทางอาจารย์เหมือนเดิม การรักษาความรักที่มีต่อกันให้มีค่าสูงส่งและมั่นคง
มาเลย
แต่
นานบอกว่าถ้าถึงแต่น้อยนะ ดอกก็จะบ่ซื้อ แป้งก็จะบ่แป้ง
พรุ่งนี้ต่อเลย มีเจ้าบ่าว
วันพูกก็จะฉลองครบรอบแต่งงาน คุณว่าเขาจะซุกเอาอีกว่ะ
เออ แต่
นั่น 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 เออ
ไป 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 ผมจะโทรมา
ฟังเลยค่ะ
เกิดใหม่ก็ได้ ทั้งสอง ขอให้ที่ประชุมยืนขึ้นแสดงความยินดีต้อนรับขบวนเจ้าสาว ขอให้เราร้องเพลงนมัสการ ความรักวิเศษเหนือรักอื่นใด เชิญที่ก็บังเกิดมาจากพระเจ้า และรู้จักพระเจ้า ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก โดยข้อนี้ความรักของพระเจ้าก็เป็นที่ประจักษ์แก่เราทั้งหลาย คือพระเจ้าทรงใช้พระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลก เพื่อเราทั้งหลายจะได้ดำรงชีวิตโดยพระบุตร ความรักที่ข้าพเจ้าพูดถึงนี้ มิใช่ที่เรารักพระเจ้า แต่ที่พระองค์ทรงรักเรา และทรงใช้พระบุตรของพระองค์มาทรงเป็นผู้ลบล้างพระอาชญาที่ตกกับเราทั้งหลาย ถ้าพระเจ้าทรงรักเราทั้งหลายเช่นนั้น เราก็ควรจะรักซึ่งกันและกันด้วย ไม่มีผู้ใดเคยเห็นพระเจ้า ถ้าเราทั้งหลายรักซึ่งกันและกันณที่นี่ต่อพระพักตร์องค์พระผู้เป็นเจ้า เพื่อเป็นองค์พยานแก่ชายหญิงคู่นี้ ในพิธีมงคลสมรสอันบริสุทธิ์ และในการสมรสซึ่งพระเจ้าได้ทรงตั้งไว้ให้อยู่ในระเบียบบัญญัติของพระองค์ ทรงอวยพรในพระเยซูคริสต์เจ้า และสั่งให้กระทำสืบต่อกันมา เพื่อเป็นเกียรติยศท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ให้จดจำไว้ด้วยความเคารพนบนอบว่า พระเจ้าได้ทรงตั้งการสมรส ให้เป็นสิ่งบริสุทธิ์ เพื่อสวัสดิภาพและความสุขสำราญแห่งมนุษยชาติ พระผู้ทรงช่วยให้รอดของเราทรงประกาศว่า เพราะเหตุนั้น ผู้ชายจึงละบิดามารดา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้ออันเดียวกัน พระองค์ได้ทรงสอนเขาเหล่านั้นที่เข้าในความสัมพันธ์นี้ ให้ทนุถนอมกันและกันด้วยความรัก และให้การยกย่องนับถือกันอย่างสมควร ช่วยแบกภาระกันและกัน ในความมั่นคงและความอ่อนแอในชีวิต เล้าโลมจิตใจกันและกันเมื่อคราวเจ็บป่วยทุกข์ยากและเศร้าโศก อยู่กินด้วยกันด้วยความสัตย์ซื่อ และหมั่นเพียรในการทำมาหากินในทางที่ชอบ เพื่อจะได้มาซึ่งสิ่งต่างๆอันจำเป็นแก่การครองชีวิตสำหรับครอบครัวของตน ทั้งจะอธิษฐานและส่งเสริมซึ่งกันและกันด้านวิญญาณจิต เพื่อชีวิตจะได้บริบูรณ์ด้วยพระคุณของพระองค์ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ชำระเขาทั้งสองให้ผ่องใส ประทานจิตใหม่ให้เหมาะสมแก่สภาพของชีวิต ในชีวิตต่อกันและกันแบบคริสตชน ถวายภายใต้การทรงนำและทรงคุ้มครองของพระองค์ในพระนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน รถของท่านว่าไม่ขัดต่อธรรมเนียมประเพณีและกฎหมายบ้านเมือง ใบสำคัญการ นาง กับนางสาวรัตนาบรมวิชัยชาติกุล ได้จดทะเบียนสมรสณสำนักทะเบียนอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ เลขทะเบียนที่ 136/64357 ณวัน เมื่อวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2544 ลงชื่อประทับตรา
เช่นนั้น
ขอให้ท่านทั้งสอง ให้คำสัญญา
ข้าพเจ้า ขอสัญญา ปฏิญาณต่อพระเจ้าและสุภาพชนที่นี่ว่า ข้าพเจ้ายินดีรับคุณรัตนาบรมพิชัยชาติกุลเป็นภรรยาของข้าพเจ้าแม้มั่งมีหรือ ยากจนสุขหรือทุกข์ เจ็บป่วยหรือสุขสบาย ข้าพเจ้า จะรักใคร่ และสัตย์ซื่อต่อภรรยาเสมอไป
ปฏิญาณต่อพระเจ้าและสุภาพชนที่นี่ว่า ข้าพเจ้า ยินดีรับคุณสุชาติมะลิวงศ์เป็นสามี แม้มั่งมีหรือยากจน ทุกข์หรือสุข เจ็บป่วยหรือสุขสบาย ข้าพเจ้าจะรักใคร่และสัตย์ซื่อต่อสามีตลอดไป
ขอเราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระผู้เป็นเจ้าของสากลโลก ผู้ทรงไว้ซึ่งความดีทุกประการ ขอทรงประทานกำลังใจแก่คู่บ่าวสาว ให้สามารถที่จะรักษาคำสัญญาปฏิญาณ และเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน ให้สัตย์ซื่อและมั่นคงไม่แปรปรวน ขอทรงประทานพระพรให้เขาทั้งสองประสบความสุขความเจริญโดยพระคุณของพระเจ้า ในนามแห่งพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนจะมอบของสิ่งใดให้เป็น ไป ทำด้วยเนื้อทองคำบริสุทธิ์ ขอให้ท่านทั้งสอง มอบแก่กันและกัน เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งคำสัญญา แสดงว่าท่าน จะช่วยกัน รักษาความรักที่มีต่อกันให้มีค่าสูงส่งและมั่นคง
ให้ลูน่าไว้ เพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งคำสัญญาของเรา
น้าขอมอบแหวนวงนี้ไว้ให้อ๊อดเพื่อเป็นเครื่องหมายแห่งคำสัญญา
โอกาสต่อไป ต่อกันอย่างไร อันความรักแท้นั้นย่อมอดทนนาน สมานน้ำใจซึ่งกันและกัน และเสียสละ กระทำคุณความดีแก่กัน สัตย์ซื่อต่อกัน ไม่คิดแคบเห็นแก่ตนเองฝ่ายเดียว แก่สามีหรือภรรยาจนสุดกำลัง ไม่มีใจคอหงุดหงิด ไม่ช่างจดจำความผิดแต่หนหลัง แต่ให้อภัยซึ่งกันและกัน เชื่อในส่วนดีของเขาอยู่เสมอ ความรักแท้นั้นย่อมไม่มีวันสูญสิ้น โอกาสอธิษฐานเพื่อครอบครัวใหม่ โดยศิษยาภิบาลโยธิน
เป็นเจ้าของชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย ของชายหนุ่มหญิงสาวคู่นี้ โปรดประทานกำลังใจแก่คู่บ่าวสาว ให้สามารถรักษาและปฏิบัติตามคำสัญญาปฏิญาณได้อย่างครบบริบูรณ์ โปรดผูกมัดเขาให้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันตลอดชีวิต ด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ โปรดอวยพรแก่เขาให้ประสบความสุขความเจริญในการดำเนินชีวิตครอบครัว และในหน้าที่การงาน ตลอดจนสิ่งที่เขากระทำร่วมกัน โปรดประทับอยู่เบื้องขวาเพื่อเป็นประทีปส่องทางชีวิต โปรดสถิตเบื้องซ้ายเบื้องขวาเขา เพื่อประคับประคองมิให้ล้มลงเมื่อต้องเผชิญกับปัญหามรสุมแห่งชีวิตและวิกฤตการณ์ต่างๆ โปรดสถิตล้อมรอบเขาเพื่อปกป้องกันภัยที่จะคุกคามชีวิต โปรดสถิตภายนอกภายในเขา เพื่อจะมีแต่สิ่งดีหลั่งไหลออกจากชีวิต ความคิดคำพูดและการกระทำ จนเป็นที่ประทับใจผู้อยู่รอบข้าง และเป็นเหตุให้เขาทั้งหลายได้สรรเสริญพระนามบริสุทธิ์ของพระองค์ ขอมอบเขาไว้ในการทรงนำอารักขาและอุปถัมภ์ของพระองค์ วันนี้พรุ่งนี้ตลอดไปเป็นนิจในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
อาเมน
อาเมน
ใดเอาถังครอบไว้ ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่ทุกคนที่อยู่ในเรือนนั้น ท่านทั้งหลายก็เหมือนกับตะเกียง ท่านทำเขาจะได้สรรเสริญพระบิดาของท่าน ผู้ทรงอยู่ในสวรรค์ ขอให้คู่สมรสจุดเทียนสมรส ต้องทำ บุพการี ในนามของพระผู้เป็นเจ้า ข้าพเจ้าผู้ประกอบพิธี ขอประกาศว่า นับตั้งแต่นี้ไป เจ้าบ่าวผู้มีชื่อว่า นายสุชาติ มลิวงศ์ และเจ้าสาวผู้มีชื่อว่า นางสาวรัตนา บรมพิชัยชาติกุล นับเป็นภรรยาและสามี กันตามประเพณีของบ้านเมือง และตามพระบัญญัติของพระเจ้าแล้ว อย่าให้ผู้หนึ่งผู้ใดบังอาจทำให้เขาแตกแยกกันเลย ขอเรียนเชิญที่ประชุมยืนขึ้นต้อนรับ
พิธีซึ่งพระเจ้าเป็นกายเดียวกัน รวมจิตรวมใจให้ถาวรสุขนิรันดร์ เราจึงยินดีร่วมกันสรรเสริญ ขอให้ทั้งบ่าวสาวมีสุขเจริญ ขอพระองค์เจ้า ให้เขาทั้งสอง ได้อยู่คู่ครองตามโอวาทพระคริสต์เจ้า ทรงอยู่กับเขา ช่วยให้มีชัย ของเราเจ้า